สวัสดีค่ะ เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ วันนี้ขอเช็คพลังงานนะคะสำหรับคนเจ็ดวันนะคะว่าดวงของคุณที่ผ่านเข้ามานะคะนะ เดือนมีนาคมนะคะ เดือนมีนาคมนะคะ ทั้งเดือนนะคะ คนทั้งเจ็ดวันเนี่ย คุณจะเจออะไรบ้างนะคะ ขอดูสิคะ ว่าเจ็ดวันนี้นะคะ ขอวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ก่อนนะคะ ขอดูพลังงานวันจันทร์สิคะว่า วันจันทร์นะคะ มีนาคมนี้วันจันทร์นะคะไพ่อยากบอกและอยากเตือนอะไรนะคะ ถ้าคุณผ่านเข้ามาไม่มีคำว่าบังเอิญนะสำหรับคนวันจันทร์ค่ะนะคะ คนวันจันทร์อยากจะบอกว่าช่วงนี้เน้นทำบุญหน่อยนะคะนะบุญจะหนุนนำคนวันจันทร์ให้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ The Hierophant มาเลยนะคะอ่าไพ่ของคนวันจันทร์เป็นคนมีธรรมนะคะเป็นคนดวงตาเห็นธรรม คนวันจันทร์ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ พบเจอปัญหาอะไรอยู่ที่หนักหนาสาหัสใดๆก็แล้วแต่คนวันจันทร์จะผ่านไปได้แน่นอนนะคะ คนวันจันทร์จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ ในเรื่องของความรักไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะคะ เป็นการรอคอยคนรัก มาเอาอกเอาใจมาเติมเต็มช่วงนี้มันห่อเหี่ยวหัวใจเหลือเกินนะสำหรับคนวันจันทร์ค่ะนะคะ คนวันจันทร์อย่ากังวลอย่าคิดมากนะคะอ่ามันขึ้นเลยว่านะคะ สิ่งที่มีอยู่มันก็ดีอยู่แล้วนะ อยากให้คนรักมาเติมเต็มมาเอาใจ คนวันจันทร์เป็นคนขี้น้อยใจนะคะอ่าเป็นคนน้อยใจเก่ง ขี้งอนนะคะอ่าอยากให้แฟนเอาใจใส่ให้มากกว่านี้นะชาววันจันทร์ แต่ชาววันจันทร์บอกเลยมีข่าวดี มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ช่วงนี้ถ้าคุณทำบุญนะคะ บุญจะหนุนนำคุณนะคะ คุณขอโชคขอลาภขอได้เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะช่วยคุ้มครองคุณนะ คนเป็นคนดวงตาเห็นธรรม ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะสำหรับคุณเจอปัญหาอยู่นะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ คนวันจันทร์นะคะ เกิดการขัดแย้งอะไรกันก็แล้วแต่คนวันจันทร์จะผ่านไปได้ด้วยดีจะเอาอยู่นะคะ จะจับเข่าคุยกันได้นะคะไพ่ของชาววันจันทร์ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ดวงแข็งดวงดีดวงเปิดนะคะ เป็นไพ่ของคนมีองค์มีธรรม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คอยคุ้มครองนะคะอ่าไม่ต้องห่วงเลยสำหรับชาววันจันทร์นะอ่าต่อไปนะคะ ขอดูวันอังคารนะคะ ชาววันอังคาร ดวงของคุณเป็นยังไงบ้างคะนะคะ เดือนมีนาคมนะ ชาววันอังคาร อืม ว้าว ไพ่ ชาววันอังคารขา บอกเลยถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ไม่บังเอิญแน่นอนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทวยเทพองค์ของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ไลฟ์นี้โพสต์นี้นะคะสำหรับวันอังคารช่วงนี้ดวงเปิดดวงดีมากนะคะช่วงนี้จะมีชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์ช่วงนี้อยากทำธุรกิจอะไรจะประสบความสำเร็จมีการเริ่มต้นการขยับขยายการทำธุรกิจนะคะมีเกณฑ์การจะได้เดินทางได้เริ่มฝ่าฟันทำอะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยได้ทำมาก่อนนะคะคนวันอังคารดวงดีมากเลยไพ่เดอะซันขึ้นมาไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ อันไหนมันไม่ดีมันแย่มันทุกข์มันออกจากชีวิตคุณแล้วค่ะหลังจากนี้ชีวิตเปลี่ยนดวงเปลี่ยนชีวิตดีนะคะการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์เรื่องทำอะไรก็แล้วแต่นะคะช่วงนี้จะมียศถาบรรดาศักดิ์มีชื่อเสียงไปไหนมาไหนคนนับหน้าถือตาคนวันอังคารนะคะช่วงนี้อยากทำอะไรจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากดวงดีดวงเปิดไพ่เปิดชาววันอังคารสุดยอดแล้วนะคะถ้าคุณได้ผ่านมาเจอนะคะคิดอยากทำธุรกิจอยู่นะคะทำเลยลุยเลยจะประสบความสำเร็จนะคะคนวันอังคารนะคะคนอังคารนี่ดวงเปิดมากๆนะสำเร็จรอบด้านนะ บอกเลยนะคะคนวันอังคารนี่นะถูกหวยบ่อยดวงดีดวงเปิดสำเร็จนะคนวันอังคารนะเดือนมีนาคมนี้นะคะลุยได้เลยจะประสบความสำเร็จนะคะอืม ขอดูวันวันพุธนะคะ คนวันพุธเป็นยังไงบ้างคะอ่า วันพุธ อืม ไพ่ของคนวันพุธนะคะอยากจะบอกว่าวันพุธมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภกับเด็กนะคะไพ่ชาววันพุธนะคะขึ้นมาเลยเด็กให้โชคเด็กให้โชคไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นบุตรบริวารจะให้โชคนะคะมีเกณฑ์จะได้โชคกับเด็กนะคะคนวันพุธนะคะอ่าในเรื่องของความรักช่วงนี้เหมือนมันอยู่กันนานมันไม่ค่อยเติมเต็มมันไม่ค่อยใส่ใจมันไม่หวือหวาชาววันพุธนะมีแฟนก็เหมือนไม่มีต่างคนต่างอยู่นะคะหรืออยู่ห่างไกลกันอยู่คนละที่คนละทิศละทางอ่าชาววันพุธขามันขึ้นมาเลยว่าอย่าน้อยอกน้อยใจจนเกินไปอย่าเครียดอย่าวิตกกังวลนะคะถ้าคุณแยกกันอยู่กับแฟนกับสามีนะคะแฟนของคุณจะกลับมาคนรักของคุณจะกลับมาถ้าอยู่ห่างไกลกันเขามีเกณฑ์การได้เดินทางกลับมาหานะคะคุณไม่ต้องกลัวเลยชาววันพุธมีผู้ชายนะคะคอย support เป็น back ที่ดีนะคะเป็นคนแก่คนแก่คอย support นะชาววันพุธเวลามีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เข้าหาคนแก่ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอย support คุณหนุนหลังคุณนะคะคุณไม่ต้องกลัวนะชาววันพุธมี back ที่เป็นผู้ชายเด็กให้โชคนะคะเด็กให้โชคคนแก่ให้โชคด้วยเช่นกันนะสำหรับชาววันพุธนะคะอ่า ชาววันพุธไม่ต้องห่วงเลยนะคะอ่า ความรักคุณก็จะดีขึ้นนะคะจากที่ไม่ค่อยหวือหวาไม่ค่อยหวานเดี๋ยวจะกลับมาดีกันในเดือนมีนาคมนะวันพุธมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภกับเด็กนะคะมาไปต่อวันพฤหัสค่ะ ขอดูวันพฤหัสนะคะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ว้าว ชาววันพฤหัสคะมีเกณฑ์นะคะ การจะทำงานและมีการจะโยกย้ายงานนะคะ วันพฤหัสมีเกณฑ์การได้เดินทางไปทำงาน อาจจะต่างที่ต่างแดนไปดูงานนะคะ ไปอีกที่นึง ไปต่างจังหวัดนะคะ เป็นการเป็นเซลล์ก็ต้องไปดูงานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายนะคะ ชาววันพฤหัสบอกเลยว่าเด่นในเรื่องของการงาน งานจะไม่อยู่กับที่ จะได้เดินทางอยู่ตลอดเวลา งานต้องคุยต้องเจรจานะคะ ต้องพบปะสื่อสารจะดีนะคะ งานนี่ต้องออกไปเองนะคะ ต้องออกไปต้องลุยด้วยตัวเองนะคะ พึ่งพาใครไม่ได้ไหว้วานใครไม่ได้ คุณเท่านั้นที่จะลงไปนะคะ และคนที่โสดสำหรับชาววันพฤหัส ถ้าโสดอยู่ มีเกณฑ์การจะเจอคู่รัก พบรักนะคะ ในเกณฑ์การเดินทางนะคะ ในเรื่องของการงานจะเจอคนรักคู่รักนะคะ มีคนอุปถัมภ์มีเพื่อนอุปถัมภ์แล้วก็จะมีคนรักคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ ในเพื่อนที่ทำงานหรือในการเดินทางนะคะ บอกเลยว่างานของคุณเหนื่อยหน่อยนะ ต้องใช้ความสามารถนะคะ อ่า โอก็เยอะ คนวันพฤหัสบดีค่ะ โอก็เยอะ งานก็เยอะนะคะ ช่วงนี้นะคะ เด่นเรื่องการเดินทาง เดินทางแล้วจะมีเกณฑ์พบรักนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้ว ถ้าทะเลาะกันจะกลับมารักกัน จะพูดหวานพูดเพราะจะดีกว่าเดิม จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ อ่า การเงินถือว่าดี โอเยอะ งานเยอะนะคะ มีเกณฑ์จะได้งานเยอะนะ ด้วยความสามารถของตัวเองเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะ ช่วงนี้ได้เดินทางนะคะ ต่อไปนะคะเป็นวันศุกร์นะคะ ขอดูวันศุกร์นะ อืมวันศุกร์บอกได้เลยว่านะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีแฟนแล้วเหมือนไม่มีนะคะ คุณจะดูแลตัวเองดูแลลูกดูแลทุกอย่างนะคะ คุณจะเป็น number one นะคะ ดูแลลูก support คนในบ้านทำทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบเลยนะคะ ชาววันศุกร์ค่ะ เป็นผู้หญิงที่เหนื่อยที่สุดเลยนะคะ เหนื่อยที่สุดเลยนะคะ เก่งทั้งงานในบ้านนะคะ และงานนอกบ้านนะคะ อ่า เป็นคนที่ทำงานเก่งนะ ทำงานเก่ง มีโอกาสได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ งานของคุณจะประสบความสำเร็จจะมั่นคง มีเกณฑ์การได้เปลี่ยนยกระดับนะคะ เริ่มต้นนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหัวหน้าจะรักจะเมตตานะคะ และคนวันศุกร์เนี่ยก็คือเป็นคนที่เก่งที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ ดูแลคนในบ้าน สงบสยบความเงียบนะคะ เป็นคนที่รู้ลึกหนาบางตื้นนะ เข้ากับคนได้หมดเลยนะคะ เป็นคนใจเย็นใจดีนะคะ อ่ะ และบอกเลยว่าคนวันศุกร์ค่ะ มีคนมาแอบรักแอบปลื้มคุณด้วยนะ มีคนมาปลื้มมารักด้วยนะช่วงนี้นะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ บอกเลยว่าจะมีคนมาแอบรักแอบปลื้มช่วงนี้จะตัวบวมกินอะไรก็จะอร่อยนะคะ จะมีคนซื้อของมาให้ติดไม้ติดมือนะคะ มีได้ยิ้มแก้มปริบกันไปเลยนะ ในที่ทำงานก็มีคนรักนะคะ มีคนจะช่วยเหลือเข้าหานะคะ มีเกณฑ์นะคะจะได้ของกำนันนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะ หรือเพื่อนนะคะอ่ามีคนแอบรักแอบปลื้มอยู่นะ คนวันศุกร์ขาไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะอ่าเขาดูคนวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ไพ่อยากบอกอะไรกับคนวันเสาร์เนาะอืม คนวันเสาร์คะ คนวันเสาร์นะคะไพ่เตือนขึ้นมาด้วย ช่วงนี้คนวันเสาร์ทำบุญเยอะๆไพ่เตือนขึ้นมาเลย ช่วงนี้งานจะเหนื่อยงานจะหนักจะเป็นสายแบกอยากทำธุรกิจของตัวเองใช่ไหมคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์วางแผนวางโปรเจกต์จะทำธุรกิจของตัวเองจะเหนื่อยหน่อยค่ะ จะเหนื่อยหน่อยแต่จะประสบความสำเร็จ คนวันเสาร์มีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์ มีเกณฑ์จะได้โชคลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาให้ มีเพื่อนแนะนำ guideline เอาสิ่งดีๆมาให้คนวันเสาร์นะคะ บอกเลยว่าคนวันเสาร์ช่วงนี้จะเหนื่อยงานจะเยอะล้นไม้ล้นมือโอก็จะเยอะด้วยเช่นกัน อยากทำธุรกิจก็คือทำได้นะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ คนวันเสาร์ต้องลงมือทำเองลุยเองถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ และคนวันเสาร์มีเกณฑ์จะถูกหวยด้วยนะคะ อืม เป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะ เพื่อนจะแนะนำเพื่อนมาให้ เพื่อนแนะนำงานมาให้ เพื่อนแนะนำข่าวดีๆ คนรอบข้างจะแนะนำข่าวดีมาให้คุณ คุณจะได้เรื่องเงินนะคะ คนวันเสาร์นะคะ แต่คนวันเสาร์ขอเตือนในหนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนนะคะ คนวันเสาร์ช่วงนี้ขอเตือนหน่อยค่ะนะคะ การเดินทางนะให้ระวังเรื่องรถลาอุบัติเหตุนะคะ ให้ระวังการซ่อมบ้านซ่อมรถ รถพังรถเสียบ้านรั่วได้ต่อเติมบ้านจะได้ใช้จ่ายเงินนะคะ คนวันเสาร์แนะนำนะคะ ให้ไปแก้ดวง แก้เคล็ดด้วยการถวายผ้าขาวนะคะ ผ้าขาวถวายโลงศพถวายเทียนทำบุญค่ะ คนวันเสาร์นะ คนวันเสาร์ทำบุญนะคะอ่าบริจาคเลือดนะคะ บริจาคโลงศพนะคะ บริจาคผ้าขาวนะคะ ดวงคุณจะเปลี่ยน ดวงคุณจะดี คุณจะได้โชคได้ลาภ คุณจะได้ทำธุรกิจของตัวเอง คนวันเสาร์นะคะอ่าได้ทำธุรกิจของตัวเองนะ ไปแก้ด้วยนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ มีเรื่องที่ต้องเตือนนะคะอ่าไปแก้และดวงจะเปิดปังมากกว่าเดิมนะคะอืมให้ระวังด้วยในการเดินทาง การขับรถขับลาอย่าประมาทสำหรับคนวันเสาร์นะคะอ่ะขอดูคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ค่ะ อืม ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ บอกเลยถ้าเป็นผู้ชายอยู่ นะคะ มีเกณฑ์ถ้ามีคู่คุณจะเจอคนที่ถูกใจข้างรักปลื้มนะคะ ขอให้คุณนะคะ มีศีลในธรรมอย่าไปอย่าใจแตกอย่าออกนอกลู่นอกทางนะคะ คนวันอาทิตย์จะเจอคนที่มาชอบมารักมาปลื้มนะคะ ให้ระวังนะอย่าหลงนะคะ และคนวันอาทิตย์เตือนในเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสาร นะคะ การไปค้ำประกันหรือการไปกู้อะไรก็แล้วแต่ อย่าไปค้ำประกันอะไรให้ใครง่ายๆนะ คนวันอาทิตย์จ๋า เดี๋ยวจะเกิดปัญหาตามมา สำหรับผู้หญิงนะคะ คนวันอาทิตย์มีเกณฑ์ใครอยากมีน้องจะท้อง คนวันอาทิตย์มีเกณฑ์มีจะมีน้อง จะท้องนะคะ คนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์มีเกณฑ์จะมีน้องนะคะ จะอุดมสมบูรณ์การกินอยู่คุณจะดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์เตือนในเรื่องของอบายมุข นะคะ อย่าเล่นอะไรที่มันไม่ดี อย่าเล่นอะไรที่มันผิดศีลในช่วงนี้ขอเตือนนะคะ อ่า นั่งสมาธิได้ให้นั่งอยู่กับศีลกับธรรม อย่าออกนอกลู่นอกทางเป็นเด็ดขาดนะ ถ้าเป็นผู้ชายถ้าคุณออกนอกลู่นอกทางบอกเลยคุณจะไปทำเขาท้องนะคะ ขอเตือนนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์จะได้สมาชิกเพิ่มนะคะ จะนำบุญเสริมมาให้ในปีมังกรทองแน่นอนนะคะ อ่าไพ่เตือนในเรื่องของการจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ก็ให้ระมัดระวังด้วยอย่าเล่นเยอะ นะคะ เดี๋ยวมันจะเสียนะ เตือนในเรื่องของอบายมุขนะศีลห้านะคะ ให้ระวังรักษาให้ดีๆ ข่าวดีก็คือในเรื่องของจะมีน้องนะคะ ข่าวที่เตือนก็คือในเรื่องการเซ็นสัญญาเอกสาร ให้ระวังไว้ เดี๋ยวมันจะมีผลกับเราในภายภาคหน้านะคะ และอย่าศีลแตกนะคะสำหรับคนที่มีคู่ เพราะคุณจะเจอคนที่ชอบคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่นะคะ เตือนนะคะอ่าเจ็ดวันไปแล้วนะคะ คนทั้งเจ็ดวันไปแล้วนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเตือนให้คุณจะต้องแก้นะคะ ก็จะมีแค่คนวันเสาร์กับคนวันอาทิตย์นะคะ คนที่ดวงดีดวงเปิดนะคะ คือคนวันอังคาร นะคะอ่าแต่คนวันจันทร์แล้วก็คนวันพุธพฤหัสก็มีเกณฑ์การที่ได้เงินประสบความสำเร็จมั่งมั่งคงเรื่องของการงานด้วยเช่นกันนะคะอ่าไปแล้วนะคะเจ็ดวันนะคะเจ็ดวัน มีใครบ้างที่ดวงดีดวงเด่นเราเปิดไปให้แล้วเดือนมีนาคมนะคะ ดวงของคุณที่จะต้องเจอนะคะอ่าวันนี้ไปแล้วถ้าสำหรับใครที่อยากให้เรามาเปิดให้อีกนะคะ ก็สามารถพิมพ์กันเข้ามาได้เลยว่าใครเกิดวันอะไรเดือนไหนนะคะ เราจะมาเปิดให้แต่สำหรับใครที่อยากดู รายวันดูดวงฟรี คุณเข้าไปในกลุ่มข้างล่างได้เลย มันจะมีกลุ่มดูดวงฟรีของเรานะคะ เข้าไปได้เลย เราจะตอบคุณทุกวัน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะอ่าฝากเป็นกำลังใจกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้ววันหลังจะมาเปิดให้อีกนะคะ กดติดตามไว้เผื่อมีอะไรดีๆ เราจะมาบอกคุณเป็นคนแรกเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามคลิปกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวงการเงินการงานความรักดูฟรี เทวิกาเรียกทรัพย์ค่ะ